ต้นหอมผักชีถือเป็นผักที่อยู่คู่กับอาหารไทยหลากหลายชนิดนะคะ ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องเคียง หรือทำการโรยหน้าอาหาร แต่ว่ากลิ่นหอมของผัก2ชนิดนี้ ก็ช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับอาหารแต่ละจานได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ เพราะนอกจากจะมีกลิ่นหอมแล้ว ต้นหอมผักชีก็ยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย หลายท่านอาจจะไม่รู้ เพราะฉะนั้นมาดูในรายละเอียดไปด้วยกันนะคะ เริ่มต้นจากต้นหอมที่มีประโยชน์ดีๆดังนี้ค่ะ มีวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตาและสมอง มีสารฟลาโวนอยด์และสารเคอร์ซิติน สามารถที่จะช่วยยับยั้งการเกิดเซลล์มะเร็ง ช่วยป้องกันการอักเสบและป้องกันโรคภูมิแพ้ได้ด้วยเช่นกัน น้ำมันหอมระเหยจากต้นหอมนั้นช่วยแก้หวัด คัดจมูก ลดไข้ ป้องกันอาการท้องผูก ถ้าหากว่าทานต้นหอมบ่อยๆ เนื่องจากต้นหอมมีเส้นใยอาหารมากค่ะ นำต้นหอมมาตำแล้วพอกบริเวณที่โดนแมลงสัตว์กัดต่อย จะช่วยบรรเทาอาการอักเสบได้ด้วยในต้นหอมมีแคลเซียมและฟอสฟอรัส สามารถช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ มีสารช่วยต้านอนุมูลอิสระและกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ป้องกันโรคโลหิตจาง ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเลือดควรจะทานอย่างมาก ช่วยเพิ่มน้ำนมให้กับคุณแม่หลังคลอด คุณแม่คนไหนที่มีปริมาณน้ำนมน้อย ลองทานต้นหอมดูช่วยได้มากเลยทีเดียวค่ะ ป้องกันอาการเลือดกำเดาไหลต้นหอมมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการ แต่ก่อนบริโภคต้นหอมหรือนำต้นหอมไปประกอบอาหาร ควรต้องล้างให้สะอาดซะก่อน เนื่องจากต้นหอมอาจจะมีดินเชื้อโรคฝุ่นละออง หรือสิ่งแปลกปลอมปะปนอยู่ เช่นเชื้อไวรัสตับอักเสบ ซึ่งก็อาจจะทำให้ป่วยหรือเสียชีวิตได้เลยค่ะ ผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือมียาที่ต้องใช้เป็นประจำ ควรบริโภคต้นหอมด้วยความระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ใช้ยาวอร์ฟาริน หรือยาลดการแข็งตัวของเลือด ควรต้องปรึกษาคุณหมอก่อนการบริโภค ผักใบเขียวเช่นต้นหอม เนื่องจากมีวิตามินเคซึ่งอาจจะมีผลต่อการแข็งตัวของเลือดค่ะ สำหรับหญิงมีครรภ์และหญิงให้นมบุตร สามารถบริโภคต้นหอมได้อย่างปลอดภัย แต่ว่ายังไงก็ตามควรต้องหลีกเลี่ยงการบริโภคในปริมาณมาก และควรจะบริโภคผักและผลไม้ให้หลากหลาย เพื่อบำรุงร่างกาย และให้ได้รับปริมาณสารอาหารครบถ้วนค่ะ คราวนี้ลองมาดูสรรพคุณดีๆของผักชีกันบ้าง แยกออกมาได้เป็นส่วนๆดังนี้ค่ะ ใบผักชีช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย แก้อาการกระหายน้ำ แก้ไอ แก้หวัด บรรเทาอาการคลื่นไส้ อาเจียน แก้อาการวิงเวียนศีรษะ รักษาอาการอาหารเป็นพิษ และช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด เมล็ดผักชีแก้ปวดฟัน รักษาแผลในปาก และผลผักชีก็ยังสามารถแก้บิด แก้อาการถ่ายเป็นเลือด ถ่ายเป็นมูก แก้ริดสีดวงทวาร และบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วย ต้นสดจะมีรสเผ็ด ช่วยขับผื่นหัดให้ออกเร็วขึ้น ขับเหงื่อ ขับลม ช่วยทำให้เจริญอาหาร ละลายเสมหะ และรักษาโรคริดสีดวงทวาร รากผักชีใช้เป็นน้ำกระสายยา ช่วยขับพิษไข้หัว ไข้อีดำอีแดง รักษาหิด และอีสุกอีใส นอกจากนี้การศึกษาสรรพคุณของผักชีก็พบว่าส่วนผลผักชีน้ำมันหอมระเหยจากผลผักชีส่วนใบและส่วนต้นมีประโยชน์ตามนี้ค่ะ ต้านอนุมูลอิสระแบคทีเรียและเชื้อราคนญี่ปุ่นเขาฮิตกินผักชีตรงส่วนใบและตรงส่วนต้นผักชีนี่แหละค่ะซึ่งจากการศึกษาก็พบว่าใบและต้นของผักชีนั้นประกอบไปด้วยสารกลุ่มที่มีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระที่ดีอันได้แก่สารกลุ่มฟลาโวนอยด์สารกลุ่มแลคโตนสารกลุ่มฟีโนลิกสารกลุ่มแทนนินและสารกลุ่มแคโรทีนอยด์นอกจากนี้ก็ยังพบว่าใบผักชีและต้นผักชีนั้นอุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่ด้วยทั้งนี้มีงานวิจัยหลายฉบับทีเดียวนะคะที่พบว่าส่วนใบและลำต้นผักชีจะมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูงมีสรรพคุณต้านอาการชักและต้านการถูกทำลายของเซลล์สมองต้านแบคทีเรียเชื้อราและมีฤทธิ์ช่วยย่อยในระบบทางเดินอาหารค่ะ กระตุ้นการทำงานของกระเพาะอาหารและลำไส้ผลแก่ของผักชีนั้นเป็นเครื่องเทศที่มีกลิ่นหอมสามารถนำไปประกอบในตัวยาใช้แต่งกลิ่นอาหารมีฤทธิ์กระตุ้นต่อมกระเพาะอาหารและลำไส้ให้ขับน้ำดีและน้ำย่อยออกมามากขึ้นอีกทั้งในส่วนของน้ำมันหอมระเหยจากผลผักชีแก่ก็ยังพบว่ามีสารยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคได้ค่ะ ลดน้ำตาลในเลือด ผลผักชีและสารสกัดจากผลผักชีนั้นจะมีฤทธิ์ในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้และสามารถใช้ร่วมกันกับยาลดระดับน้ำตาลในเลือดบางชนิดเพื่อเสริมประสิทธิภาพตัวยามากขึ้นได้นั่นเองลดความดันเลือดนอกจากผักชีจะมีสรรพคุณลดระดับน้ำตาลในเลือดแล้วผลการศึกษาทางฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของผลและเมล็ดผักชีก็ยังพบได้ว่าส่วนของผักชีดังกล่าวจะมีฤทธิ์ลดความดันโลหิตได้และสามารถเสริมประสิทธิภาพให้ยาลดความดันโลหิตทำงานได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้นค่ะ ลดความเสี่ยงโรคมะเร็งที่มาจากการบริโภคอาหารปิ้งย่างซึ่งผลการวิจัยที่มีการตีพิมพ์กันในวารสาร Clinical Nutrition เปิดเผยว่าเครื่องเทศรสเผ็ดร้อนอย่างผักชีจะมีส่วนช่วยยับยั้งสารก่อมะเร็งกลุ่มแอคเทอโรไซคลิกเอมีนซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งที่เกิดจากการประกอบอาหารประเภทปิ้งย่างได้ค่ะ ต้านอาการอักเสบและบำรุงสายตาจะเห็นได้ว่าผักชีสด 100 กรัม จะมีเบต้าแคโรทีนมากถึง 3,930 ไมโครกรัม นอกจากนี้ก็ยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิด ซึ่งก็ตรงกันเลยกับการศึกษาของ Plant Food for Human Nutrition ที่ระบุว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากของผักชี มีส่วนช่วยต้านการอักเสบของเซลล์ในร่างกายได้ พร้อมทั้งเบต้าแคโรทีนก็ยังมีส่วนช่วยบำรุงการทำงานของดวงตาได้อีกด้วยค่ะ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีการกำหนดปริมาณการกินผักชีที่เหมาะสมอย่างแน่ชัดนะคะ เพราะฉะนั้นผู้บริโภคควรจะกินผักชีในปริมาณที่พอดี และคำนึงถึงปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วย เช่น อายุ สุขภาพร่างกาย การเจ็บป่วย และโรคประจำตัวเป็นต้นค่ะ ข้อมูลต่อไปนี้ถือเป็นคำแนะนำบางส่วนในการบริโภคผักชี ถ้าหากผู้บริโภคมีข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติม ควรต้องปรึกษาแพทย์ให้ดีก่อนบริโภคผักชีนะคะ ซึ่งข้อมูลสำหรับผู้บริโภคทั่วไป การกินผักชีในปริมาณที่เหมาะสมค่อนข้างจะปลอดภัยในคนส่วนใหญ่ค่ะ ยังไม่มีข้อมูลเพียงพอในการใช้ผลิตภัณฑ์ หรือสารสกัดจากผักชี เพราะฉะนั้นผู้บริโภคควรทำตามคำแนะนำจากแพทย์หรือเภสัชกรเกี่ยวกับการใช้งาน โดยแจ้งให้แพทย์หรือเภสัชกรทราบถึงประวัติการเจ็บป่วย และประวัติการใช้ยาก่อนเสมอ การบริโภคผักชีอาจทำให้เกิดผลข้างเคียง เช่น ปวดท้อง ท้องเสียรุนแรง ประจำเดือนมาไม่ปกติ ภาวะขาดน้ำ ภาวะซึมเศร้า อาการแพ้ต่อสาร ผิวหนังหมองคล้ำ หรือผิวไวต่อแดด เนื่องจากผักชีอาจทำให้ผิวไวต่อแดดมากขึ้น ผู้บริโภคทั่วไปหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีผิวบาง ควรต้องหลีกเลี่ยงการสัมผัสแสงแดด ใช้ครีมกันแดด หรือแต่งกายมิดชิด ปกปิดผิวหนังเสมอ ถ้าหากผิวหนังสัมผัสกับผักชีอาจจะเกิดอาการระคายเคืองผิวหนัง หรือผิวหนังอักเสบได้
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ